ว่า อืม โอเค ได้ แล้วเจอกัน
อ้าวพี่เปาจะไปไหนวันนี้วันหยุดเนี่ยพี่บอกว่าจะไปทำอะไรกินด้วยกันไง
พี่ไปข้างนอกแป๊บนึง เดี๋ยวเย็นๆกลับ
เปา
อ้าวพี่โม พี่เปาไม่อยู่ออกไปจากบ้านเมื่อสักพักนี้เอง
อ้าวเหรอ ทำไงดีอะ
พี่ขึ้นไปรอบนบ้านก่อนสิ
ก็ได้
อุ้ยพี่โม
เอ้ารถพี่เปาจริงๆนี่หว่า พี่เปามาทำอะไรเนี่ย เอ้าพี่เปามาทำอะไรแถวนี้
อ้าว พี่มารอเพื่อน ป่านนี้แล้วยังไม่มาเลย
เอ้า
แล้วนี่เราไปไหนมา
อ๋อนี่ผมมาร้านประจำผม เห็นรถพี่จอดอยู่ตรงนู้นอ่ะ
รับอะไรดีคะ
ของผมเหมือนเดิม
โกโก้นะคะ
งั้นเดี๋ยว พี่เปาเอาอะไร
อืม
อืมงั้นเอา
ชาเย็นแล้วกันค่ะ
เอาชาเย็นให้พี่เขา
โอเคค่ะสักครู่นะคะ
ครับแล้วพลอยอะ
อยู่บ้านบ่ายๆว่าจะไปทำอะไรกินกัน
ไปด้วยดิพี่
เออ ไปดิ
โอเค
อามแกมองอะไรพี่ขนาดนั้นน่ะ
อ๋อพอดีวันนี้พี่เปาแต่งตัวสวยเป็นพิเศษนะครับ
อืม
ผมว่าเพื่อนน่าจะไม่มาแล้วมั้งพี่งั้น เราไปซื้ออะไรทำกินที่บ้านดีไหมพอจะได้กินด้วย
งั้นเดี๋ยวพี่ขอโทรหาเพื่อนก่อนนะ
ได้ครับ
โทรไม่ติดอ่ะ งั้นเราไปหาอะไรกินกัน
ได้พี่ น้องเก็บตังค์ด้วย
พี่โมทำไมถึงทำแบบนี้กับพลอย
ก็พี่ชอบพลอยมานานแล้วอะ พลอยน่ารัก
พี่ก็ปากหวานอย่างเงี้ยแหละ
รู้ได้ไงว่าปากหวาน
โม ทำไมแกถึงทำแบบนี้กับพลอยอ่ะ แกมีเหตุผลอะไรแกบอกเราได้ปะ แบบนี้ใช่ไหม แกถึงโทรมานัดเราออกไปอ่ะ
เราชอบพลอย เรามีความรู้สึกดีกับพลอย
แกรู้ปะแกกำลังเอาความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผล
อีอามแกไปเจอพี่เปาที่ไหน
ก็เจอที่ร้านกาแฟอ่ะเออก็เห็นเขารอเพื่อนอยู่ไม่เห็นเพื่อนเขามาฉันวิ่งซื้อของเสร็จฉันก็กลับมาบ้านเนี่ย
เออฉันไปอาบน้ำแล้ว
แล้วเรื่องของเธอกับเพื่อนพี่เปานี่ยังไงกันแน่อะ
แกไม่ต้องยุ่ง
เอ้าอีนี่นี่อีพลอยมันจะไปไหน
แล้วแกอยากรู้ความรู้สึกเราไหม
ความรู้สึกแกเป็นยังไง อะไรที่แกบอกว่าฉันใช้ความรู้สึกเหนือเหตุผลที่ทำกับพลอย
พี่โม สิ่งที่พี่สองคนทำกันคืออะไรอ่ะ
พี่เปาสรุปมันเกิดอะไรขึ้น
มันเป็นความรู้สึกอยู่เหนือเหตุผล แกกลับไปก่อนเถอะ
งั้นเรากลับก่อนนะ
ทำไมพี่โมต้องทำกับพลอยแบบนี้ สิ่งที่พี่โมทำกับพลอยมันเป็นความรู้สึกไม่ใช่ความรักใช่ไหม และพี่เปา ยังไปจูบกับพี่โมอีก มันเป็นความรู้สึกหรือความรักกันแน่
ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น มันคือความรู้สึกใช่ไหม แม่งโคตรไม่มีเหตุผลเลย
เราก็แค่รู้สึกดีกับคนที่ชอบมันต้องมีเหตุผลด้วยเหรอวะ
สรุปทั้งหมดที่ผ่านมา มันคือความรู้สึกมากกว่าเหตุผลใช่ไหมเนี่ย